มาจ้าพี่น้อง หลังจากทำเสร็จแล้ว ยายหยองก็จะมากินแซ่บๆเลยจ้า มากินมากินมากินด้วยกันจ้าพี่น้องแซ่บแซ่บแซ่บ ไปลุยสามสองหนึ่ง สวัสดีจ้าพี่น้อง ทำกับข้าวเสร็จแล้วก็ มากินนำกันจ้ะ ผัดกะเพรา ผัดกะเพราตับใส่ผักขะแยงจ้ะพี่น้องมาซิมเบิ่งว่ามันแซ่บบ่ แต่ว่าทำนั่นหอมกลุ่มเลยพี่น้อง นี่จ้า มากินด้วยกันจ้ะพี่น้องมาคำแรก มาลุ้นกันว่าว่ายายหยอง จะกิน แกงแดงหรือว่าจะกิน ผัดกะเพราตับพี่น้องมา อากาศมันร้อนเด้อพี่น้องเด้อยายหยองก็เลยใส่ช้อนกลางจ้ะแกงกะทิก็เหมือนกัน แกงกะทิ ยายหยองใส่ช้อนกลางตักจ้ะ มาจ้ะอามคำแรก อืม อือหือเข้ากันอยู่พี่น้อง ผัดตับ ผัดตับไก่ใส่ผักขะแยง เข้ากันดีพี่น้องหอมแซ่บ อือหือ ติดใจพี่น้องติดใจ ยายหยองต้องทำอีก วันนี้ยายหยองกินข้าวอยู่ครัว ขี้คร้านย้ายไปห้องนั่งเล่นพี่น้อง ขนไปขนมาอยู่ กินในครัวเลยจ้ะ อ่ะอ่ำ หอมผักขะแยง หอมใบโหระพา หอมใบมะกรูด ไปทำกินได้พี่น้องยายหยองการันตีว่าแซ่บ หอมใบผักขะแยง อือหือ เอาจริงๆนะพี่น้อง ยายหยองไม่ค่อยมักกินมันพวกแกงแดงปันไดจ้ะ จะชอบกินแบบ ผัดกะเพรา ผัดกะเพราปลาหมึกยำปลาหมึกกุ้งกุ้งแช่น้ำปลา ก้อยหมูสิแต่ว่าแกงกะทิเนี่ยส่วนหน่อยจะกินจ้ะ เดือนหนึ่งเลยสิมีจักหนหนึ่งจากแกง แกงแดงกินกัน กินบ่อยพอดี แต่ก็นี่ยองมักกินแกงปลาสิ แกงปลาใส่กระชายเยอะๆสิโอเค เอาพี่น้อง ชุดก้อนที่ว่ากินข้าวกับเพื่อนรุ่นน้องยายหยองก็ใส่เสื้อตัวนี้ตัวนี้ <laughs> มื้อนี้ก็มาใส่เสื้อตัวนี้อีก อืม ไหนลองแกงแดงสิอืมกะทิอันนี้มันคัก กะทิอัมพวา มาลุ้นกันพี่น้อง ว่ายายหยองจะกินอันไหนเยอะกว่ากัน อือหือ แซ่บทั้งสองอย่างพี่น้องเอ้ย แกงแดงกะทินะพี่น้อง น้ำตาลปิ๊บน้ำตาลอ้อยน้ำตาลหยังก็ใส่ก็ได้จ้ะแต่ว่าน้ำตาลทรายบ่ต้องใส่เลยจ้ะมันบ่หอม แต่ว่าแนะนำให้ใส่น้ำตาลปี๊บจักหน่อยหนึ่งจ้ะรับรองแซ่บ กลับมาลุ้นเบิ่งว่ายายหยองจะกินอะไร เยอะกว่ากันแต่ยายหยองว่ายายหยองกินตับเยอะกว่าจ้ะตอนนี้ตับไก่ โอ้ยข้าวก็ฮ้อน อืม แนะนำด้วยจ้ะแกงกะทิ อย่าลืมน้ำตาลปี๊บด้วยจ้ะพี่น้องมันนัว มันกลมกลมจ้ะมันกลมกลม นี่ยองกับไก่สิอิ่มอีกแล้วพี่น้อง เปิดหน้าต่างถึงไว้จ้ะ ยายยองก็มองหน้าต่าง ผัดกะเพรามันฉุนต้องเปิดหน้าต่าง ยายหยองว่าผัดกะเพราใส่ผักขะแยงเนี่ย ยายหยองว่ามันแซ่บกว่าออมที่พี่น้อง จริงๆมันแซ่บกว่าออมเด้ออมไก่ออมอหย่างสินะ มันเข้ากันไหม ไปลองทำดูพี่น้องเด้อ ยายหยองกับเพิ่งทำครั้งแรกเหมือนกัน ลองใส่เบิ่ง แฟนบอกว่า อืมแกงกะทิ ที่หลังนะ ใส่ผักให้เพิ่นเยอะๆว่าซั่น <laughs> ยายหยองใส่ผักหน่อย ก่อนนานจะจัดให้จ้าใส่ผักเยอะๆเลย มื้ออื่นยายหยองก็ต้องทำกับข้าวเลยจ้ะพี่น้อง แกงกะทิ กินได้อีกสองเวลา สำบายเลยมื้ออื่นพี่น้อง ทำไมกล้องอ่ะอ่าซัมซุงโน้ตแปดนี่ดีเนาะยายหยองเบิ่งบ่เฒ่าเลยเนาะ ผมงอกเฉยๆนี่ขนาดสี่สิบเก้านะเนี่ย อืมกล้องอันนี้เขาดีจริงๆกล้องซัมซุงโน้ตแปดเนี่ยแจ่มอีหลีพี่น้อง มาอามไก่อิ่มแล้ว อือหือ หอมผักขะแยง คิดได้ไงเนี่ยผัดกะเพราตับไก่ใส่ผักขะแยงอืมสุดยอดความคิดยายหยอง คิดได้ไงเนี่ย ใช่ ยายหยองบอกเลยว่า ยายหยอง กินผัดกะเพราตับไก่เยอะกว่าแข็งแรงจริงๆพี่น้อง เพราะว่าแกงแดงยายหยองบ่ค่อยมัก นานๆจะกินสักทีหนึ่ง ส่วนมากจะกินของแบบ ปลาปลาเทือนๆจังสิพี่น้อง กุ้งแช่น้ำปลาก้อยหมูผัดกะเพราปลาหมึกผัดกะเพรากุ้ง ผัดเผ็ดตับไก่จังสิ แกงป่าใส่มะเขือมะเขือพวงแกงป่า ใส่กระชายเยอะๆจังสินะนั่นแหละอาหารของยายหยอง ยายหยองไปเติมข้าวมาอีกรอบนึงนะพี่น้อง อืมแต่ว่ายายหยองตัดวิดีโอออก ด้านพี่น้องมากินจุ <laughs> สตอไปก่อนแล้วไปตักข้าวมีอีกสองซ้อนพี่น้องสองตะพีอ่ะ <laughs> มาอ้ามคำสุดท้าย สมควรสมสมควรอิ่มพี่น้อง ข้าวทั้งสองจาน อ่าอิ่มแอแล่พี่น้อง อันนี้ก็สิเหลือก็สิเก็บใส่ตู้เย็นไว้ กินได้อีกสองสามเวลาแกงแดงอะพี่น้องนี่ขนาดยายหยองทำหน่อยนะ ผัดไอ้ตับไก่ยายหยองก็กินได้อีกสองมื้อพี่น้อง มื้ออื่นก็สิอาจจะได้เปลี่ยนเมนูยายหยองอ่ะ โอเคจ้ะพี่น้อง ยังไงก็ขอบคุณนะจ๊ะเด้อพี่น้องที่มาติดตามช่องวันว่างยายหยองและเขามาเป็นกำลังใจให้ยายหยองเนาะจ้ะเนาะก็โอเคคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนจ้ะพี่น้องขอบคุณจ้าสวัสดีจ้ะ บ๊ายบาย